สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ก็วันนี้จะมารีวิวปืน จำชื่อปืนไม่ได้นะครับ ก็ นะปืนที่อยู่ในวงล้อนะฮะ ในเซิร์ฟไทยแล้วนะครับ อันนี้เรื่องในเซิร์ฟจีนนะ มันแจกนะครับ ก็เห็นว่ามันแจกก็เอามารีวิวเลยเนาะเพราะว่าเซิร์ฟไทยไม่ ผมไม่มีโอกาสได้แล้ว นะครับ เข้าห้องอย่างนี้ ดูจากลักษณะปืนก็ สวยนะ เนี่ยปึ๊บพอยิงตายก็จะมีเอฟเฟกต์การตายด้วยนะ ไม่ใช่เอฟเฟกต์เวลายิงศัตรูตายนะ เขาเรียกว่าอะไรวะ เวลายิงตายก็จะเป็น แค่ยศการตายมั้ง นะ เล่นคนจริงๆนะเนี่ย คนจีนนะ อีบ้าออกทำไมเนี่ย โอ้ย รีวิวปืนไม่เสร็จเลยนะฮะเอาใหม่ นะครับ เอ้าชิบหาย ไม่ทันไม่ได้กดผิด อุ้ยโหดไป ออก เอา ใหม่นะครับเดี๋ยวสร้างเอาใหม่นะรอให้คนจอยมานะ1-1นะ เต็ม20งั้นไม่ได้แบบตอนนี้มีคนเยอะๆเลยนะโอเค ครับมา นานแล้วไม่ทราบแต่จะเล่นนะครับโอเค อ๋อ ได้ครับโอเค1คิวนะ ยิง ด่านนี้อยากให้เซิร์ฟไทยมีอ่ะดูท่าทางน่าจะสนุก ครับ ตายมึงเลย ไอ้คนนี้ก็เล่น โอเคฮะ เดี๋ยวเรา มันอยู่ไหนวะ เจอแล้วครับ เจอแล้ว เอ้ย อือ อือ นั่นแหละ เสร็จผม คนจีนสู้คนไทยไม่ได้หรอกเว้ย นะ ปัง อย่า ไอ้ชิบหาย ตก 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 อื้อหือ ไม่ทันได้ดูนะ โอเค เอาใหม่ครับ อุ้ย ไอ้จะอะ อัปเดตใหม่มีการเปิดไมค์นะ ฮัลโหล มีใครได้ยินไหม ไม่มีนะ ปิดดีกว่า โอเค โอเคครับ ตอนนี้ เนี่ยมันวะ ครับ ต้องดูแบบซ้ายขวาซ้ายขวานะ เจอแล้ว เจอแล้ว ดูดิ ดูดิ ปัก ปัง โอเค ได้ครับ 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 ไหวอยู่ ไหวอยู่ ปัง ปัง โอ้โห โอ้ ไม่ถึงนะ อุ้ย อื้อหือ จนได้นะ โอ้โห ไอคนนี้ท่าทางจะโหดนะ จะขอแก้แค้นนะ โอ้ย โอ้โห ผ่าน ผ่าน ผ่านเนี่ย ผ่านด้วยคนจีนนี่ นะครับ มีวิธีการแก้ว่าไอ้ปืนเนี้ยมันยังทะลุ ประมาณเนี้ย เอ้า โอ้ยเชี่ย เอ้ย ขออภัยคำหยาบเมื่อกี้นะครับ หลุดปาก หลุดปาก ช่วงนี้ก็พยายามจะไม่พูดนะ อ่ะ แทบจะไม่ค่อยได้ยินผมพูดเลยเนาะ ก็ดีแล้ว โอเค โอ้ย เอ้ย เอ้ย คุณ เฮ้ย ไอ้สอง ไปไหน ไปไหน ใครมือเร็วกว่า เฮ้ย ปัง เฮ้ย ปัง ปัง อี อะไรวะ ไม่น่ารีบเลย โอเคครับ เอาใหม่ครับ เอาใหม่สักครั้ง เออ เอา อย่า เอา ชิบหายแล้ว มานี่ โอ๊ย อีดอก เพลงไม่มีอ่ะ มึง ปิดตลอด เอา เอา เออ กว่าจะได้ เย้ ชนะ โอเคครับ ก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe นะครับ บาย